สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สาม เอ้ย เอ็ม สามสี่ศูนย์ ถูกแล้วนะฮะ คันนี้เป็นตัวแรงพิเศษของ บี เอ็ม เลย คันนี้ up step ชุดท่อ EURO ARTS.EXHAUST นะครับ แต่จะเป็น step stage หนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูงานว่าเราทำอะไรกันบ้างนะฮะ คันนี้นะครับเจ้าของอาจจะยังไม่อยากเปลี่ยนปลายนะครับ ใช้ปลายเป็นอันของเดิมติดรถเพื่อให้เข้ากับ diff ไปก่อนนะฮะหม้อเป็น EURO ARTS.EXHAUST นะครับ งานสแตนเลสนะฮะ สามศูนย์สี่ หนามิลห้า ดัดโดยเครื่องจักร ซี เอ็น ซี นะครับ มีหม้อ Euro Art มีวาล์วคู่นะครับ มีทำ X ไปนะฮะ เดินยาวนะครับ ไปถึงชุดหน้านะฮะ ชุดนี้รองรับ ห้าร้อย ม้าเลยครับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวลองฟังเสียงดีกว่านะฮะ ว่าจะดังยังไงนะครับโอ้โห โอ้โห โคตรวาร์ปเลยนะฮะ คันนี้เป็น เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ จัดชุดท่อสูตร Euro Art Exhaust ไปนะฮะ คันนี้จะยังไม่มีดาวไปนะฮะ เนื่องจากเจ้าของแบบ เอ่อ กลัวเรื่อง บี เอส ไอ นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราก็จัดให้เสียงแบบซูเปอร์คาร์แบบ M นะฮะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง warranty ละกัน แต่ถ้าเมื่อไรที่แบบพร้อมๆนะฮะ ก็ค่อยมา up step downpipe เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อันนี้เป็นชุดท่อ Euro Art Exhaust มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับ สูตรท่อแบบรับหญิงทองหล่อ พร้อมจูนในแบบ stage หนึ่งนะฮะ หรือจะไปจบกัน stage สองที่ ห้าร้อย ม้าก็เรื่องชิวๆนะครับ ลองฟังเสียงข้างนอกนิดหนึ่งนะครับ เป็นยังไง โอ้โห พอเป็นขับสี่แล้วนี่อะไรที่แบบสุดๆจริงๆนะฮะ แรงเอาอยู่นะฮะ เสียงหล่อๆแบบซูเปอร์คาร์แบบนี้นะฮะ ก็เพื่อนๆที่ใช้ เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะฮะ หรือจะเป็น บี เอ็ม ทุก gen นะครับ มาจัดท่อสูตร Euro Art Exhaust นะฮะ คุณภาพท่อแบบคุณภาพส่งออกแต่ว่าราคาคนไทยอีกแล้วนะครับ ได้เลยนะครับ ทุกอย่างมี warranty ให้หมดนะครับ แล้วก็รองรับการจูน stage สองได้เลยนะฮะ ท่อของเราสั่งได้นะฮะ ว่าต้องการแบบไหน สนใจงานดีๆ แล้วก็ถูกๆนะฮะ เสียงแบบซูเปอร์คาร์แบบนี้อย่าลืม Euro Art Exhaust นะครับ ท่อสูตรลับหญิงทองหล่อ Art Housing ครับ แรงและจบแน่นอนนะครับ อย่าลืมราคาสบายกระเป๋านะฮะ เสียงก็ออกแบบโหเหมือนท่อหลายๆแสนน่ะ ไม่แพ้แน่นอน ขอบคุณครับ